นะครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้ช่วงท้ายที่แล้วนะครับว่าโอ้โห
ค่ะ
ปังทั้งโซเชียล
อืม
ฮือฮากันทั้งโซเชียลเลยนะฮะกับภาพ fitting จากละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับที่ได้พระเอกป้ายแดงอย่างน้อง Gulfkanawut ครับมาประกบคู่กับโอ้โหซุปตาร์ตลอดกาลอย่างพี่เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะฮะ
ค่ะ
ดูภาพกันพาให้ดูเลยนี่คือ หลายๆคนดูจากภาพแล้ว กรี๊ดเลยนะ
ฟินไหมล่
ฟินเนา
ฟินนะ
ะ
ะ
ฟินจริงๆนะฮะคือเคมีสองคนเข้ากันมากครับแค่เห็นรูปก็รู้เลยว่าคือจะต้องฟินจิกหมอนแน่นอนเลยนะครับแถมงานนี้เนี่ยยังการันตีคุณภาพโดยผู้จัดพี่ไก่วรายุทธครับที่รับรองเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะและอย่างที่บอกไปเพิ่งปล่อยภาพ fitting ไปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะฮะปล่อยมาไม่กี่รูป โอ้โหทำเอา #first look you're my makeup ติดอันดับ1เทรนด์ Twitter ของประเทศไทยตั้งแต่ปล่อยรูปออกมาครับและยังติดเทรนด์ Twitter โลกด้วยโอ้โห
ว้าว
เนี่ยไป worldwide เลยนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะฮะกับเรื่องนี้นะฮะว่ามัดหัวใจยัยซุปตาร์เนี่ยจะเปิดกล้องและลงจอช่อง 3 รับชมกันเมื่อไหร่ แต่บอกเลยว่าเคมีเท่าที่ดูจากรูปดีต่อใจสุดๆเลย
เนาะ
รอติดตามค่ะ
ต้องรอติดตามกันนะคะมากันที่อีกหนึ่งเรื่อง